พี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง
บนเวทียกสุดท้ายครับอะไรก็เกิดขึ้นได้หมัดมวยมันกล้วยตี เข่า เอาดันมาตีปิดมา โอ้โห อย่าให้ฟื้นได้นะครับฟื้นได้เป็นเรื่องเหมือนกันเข่าหนักครับ เพชรพานทองนี่ เตะซ้ายมาตีซ้าย มาริยากดมาตีซ้ายครับ เตะซ้ายมาครับโดนอุ้มทิ้งไปแล้ว ช็อตดื้อๆเลยครับเพชรพานทอง ปีกลองเชิดแล้วครับช่วงไปปลายยกสุดท้ายแล้ว เตะขวามาครับติดแข้งบังอยู่ เดินมาต่อยซ้ายครับแม่ เพชรพานทองเตะขวาที่ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับเอาละใส่สูตรพระรามเดินดงดูว่าจะทันหรือเปล่าครับเตะขวาดอกนึงเจอแข้งขวาหมัดขวาคืนทีขวาที หมดยกสุดท้ายครับ
อดจะรอสักครู่ครับแล้วคะแนนที่วิทูลตั้งแก้ว มาที่บำเหน็จเพิ่มสินแล้วครับ แล้วคะแนนสุดท้ายที่ ปัญญาเดชอุดม ชูมือให้มาริยาสอธนาพรนะครับ สวัสดีครับ นี่คือ น้องรุจสุดท้องครับเดี๋ยวมาดูน้องสองนะครับนี่น้องสามนะครับ เดี๋ยวมาดู